สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เรามีนัดกับเพื่อนของเราที่สนใจกวักมรกตด่างนะคะ วันนี้เราจะขายแบบยกกอก่อนนะคะ ยกกอแบบฟอร์มต้นแม่แบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวกวักมรกต ด่างเหลืองนะคะ กอนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นกอแม่พันธุ์ ซึ่งเราได้ตัดก้านแม่พันธุ์ หรือว่าก้านเดิมนะคะ ขาย เหลือแต่ยอดใหม่ที่ขึ้นมาใหม่นะคะ เหลือยอดใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ ก่อนหน้านี้ยอดใหม่กลุ่มนี้ก็ยังไม่ โตนะคะ วันนี้เราพร้อมจะส่งให้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่นันค่ะอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ สั่งจองต้นนี้ไว้นะคะ เมื่อครึ่งเดือนที่ผ่านมา ฝากเราเลี้ยงไว้นะคะ วันนี้ จะ แพ็คส่งให้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เราจะใส่กระถางดินให้นะคะ เดี๋ยวรีวิวรอบๆให้ดูนะคะ ด่างทุกก้านนะคะ ด่างทุกก้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 ถึง 10 ก้านนี่แหละค่ะ อันนี้เรายกกอขายนะคะ เผื่อคุณแม่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ อันนี้เป็นก้านเดิมนะคะ ก้านเดิม กลุ่มนี้ก็โตแล้ว ส่วนกลุ่มนี้ที่เพื่อนฝากชำนะคะ รอก่อนนะ อีกประมาณครึ่งเดือนค่ะ อีกประมาณครึ่งเดือน จะส่งให้นะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวกวักมรกตฟอร์มกอ ก้อนนี้นะคะเราขาย1699นะคะ ก่อนหน้านี้ต้นจะยังเล็กค่ะ ต้น กลุ่มนี้ก็ ยังไม่ขึ้นมานะคะ ตอนที่เราขายให้แม่ นันนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเดินทาง สวยมากๆเลย รับรองได้เลยค่ะว่าคุณแม่จะชอบนะคะ พร้อมออกเดินทางนะคะ ไปอยู่ที่ขอนแก่น